เข้ามา ม้า คราวก่อนม้าบ่นว่าอยากทานซุปร้านติงเชียง วันนี้หนูแวะไปซื้อมา แล้วนี่ใครเหรอคะ นี่คือที่ปรึกษากฎหมายของลูกกรุ๊ปและเพื่อนร่วมชั้นเก่าของฉัน เรียกเขาว่าลุงหลินก็ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเสี่ยวซี งั้นที่คุณลุงหลิงมาวันนี้ ฉันได้พบใครบางคนเพื่อตรวจสอบสิ่งที่ตระกูลเหอได้ทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เจอหลักฐานหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องการลงทุนและอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายประเภท เท่านี้ก็สามารถทำเรื่องฟ้องหย่าได้แล้ว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากครอบครัวเหอกล้าทำสิ่งนี้ พวกเขาคงไม่ตกลงที่จะลงนามในข้อตกลงการหย่าร้าง ไม่ต้องกังวลสำหรับเรื่องนี้หรอกครับ ด้วยหลักฐานที่เรามีอยู่สามารถฟ้องหย่าได้ทันที และทางตระกูลเหอไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ถ้าเขายินยอมเซ็นสัญญาออกจากตระกูลเราไปแต่โดยดี แม่ก็ไม่เอาเรื่องเอาราว ท้ายที่สุดคุณทั้งสองมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับพวกเขา แต่ถ้าพวกเขายังโลภมากอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองแล้วก็ จากนั้นฉันต้องปล่อยให้พวกเขายอมรับการคว่ำบาตรทางกฎหมายและให้พวกเขาได้ชดใช้ให้ลูก ค่ะ หนูเข้าใจ ฉันจะไปส่งเอกสารที่บ้านของลูก ฉันไปก่อนนะ แล้วแม่ลูกก็ค่อยๆคุยกันไปนะ ลุงหลินกลับดีๆนะคะ ลูกรัก คะ ตอนนี้เสี่ยวตงก็ไม่อยู่ แม่เลยอยากจะถามอะไรหนูหน่อย ถามมาได้เลยค่ะ หนูแน่ใจแล้วเหรอ ที่จะไม่มาทำงานที่ลูกกรุ๊ป ค่ะ ไม่มีทางที่เราจะเปลี่ยนอดีตได้ สิ่งที่ฉันเรียนรู้คือการออกแบบ ไม่ใช่การจัดการบริษัท เสี่ยวตงยังดิ้นรนเพื่อตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป ไม่ว่าจะพิจารณาจากด้านไหน การรักษาสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ไว้ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ หนูรู้ว่าม้าเป็นห่วง อยากชดเชยให้หนู แต่หนูไม่สนใจจริงๆค่ะ แค่ได้เกิดเป็นลูกม้าก็พอแล้ว เอาละเอาละไม่อยากทำงานที่ลูกกรุ๊ปก็ไม่เป็นไร แต่แม่ต้องประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ การที่พวกคุณช่วยลูกชายปิดบังความจริงที่ว่าเขาได้แต่งงานมาก่อนแล้ว รวมทั้งสับเปลี่ยน บุตรทั้งสองคนอีก ถึงตรงนี้คงเข้าใจแล้วสินะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ที่คุณทำคุณนายโลจึงตัดสินใจยุติเรื่องทุกอย่างซะ แต่ที่เราต้องโกหกมันก็เพราะนางไม่สามารถคลอดบุตรได้ยังไงล่ะ งั้นเหรอ ถ้างั้น การที่คุณสับเปลี่ยนเด็กก็ถือว่าเป็นอาชญากรรมเห็นที ต้องไปคุยเรื่องนี้กับที่ศาลแล้วล่ะ ศาลนายไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดถึงเรื่องหย่าหรอกหรือ ถ้าคุณชายเหอปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญา และไม่ออกไปจากบ้านด้วยไร้ทรัพย์สิน เราก็ไม่มีทางอื่นนอกจากต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายเพื่อฟ้องหย่า เมื่อถึงเวลานั้น แน่นอนเราต้องไปพบกันที่ศาล ลูกรัก ไม่ จะหย่าไม่ได้ ถ้าหย่าแล้วเรา ต้องออกจาก บ้านทรัพย์สินก็ไม่ได้เลย ถึงฉันจะไม่ยินยอมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี มิงฮุยได้ตัดสินใจไปแล้ว และไม่มีวันที่เธอจะเปลี่ยนใจ ไม่นะ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด อย่างนั้นทำแบบนี้ได้ยังไง พวกเราอยู่ที่ตระกูลลู่มาตั้งหลายปี แต่กลับเลือดเย็นไล่พวกเราแบบนี้ได้ยังไง แกไปคุยกับเมียแกดูสิ ไม่ว่ายังไงก็ต้องห้ามหย่าเด็ดขาด แกต้องนึกถึงเสี่ยวตงให้มากๆ ถ้าเกิดแกหย่าขึ้นมาเสี่ยวตงจะกลายเป็นลูกนอกสมรสทันที ใช่ และเมื่อถึงเวลานั้นเสี่ยวตงก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในลูกกรุ๊ปอีกต่อไป พอสักทีเลิกพร่ำได้แล้ว ฉันขอเวลาตัดสินใจสัก2-3 วัน ส่งเอกสารเสร็จแล้วงั้นขอลา หมีฮุย ขอคิดดูดีๆหน่อยนะ จะยอมเสร็จแล้วเหรอ เราก็อยู่กันด้วยกันมาตั้งหลายปี เธอไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าแก่บ้างเหรอ ความสัมพันธ์เก่าก่อนคุณเป็นคนทำมันพังแท้ๆ คุณควรจะรู้ดีอยู่แล้วนะ ว่ายังไงมันก็ต้องมีวันนี้ ถ้าคุณทำตามข้อตกลงทรัพย์สมบัติที่อยู่ในมือพ่อแม่ของคุณ ฉันจะยอมส่งให้ เมื่อคุณอยู่ในท่าเรือ สิ่งที่คุณต้องชดเชยฉันและลูกสาว จะเป็นมากกว่าที่ข้อตกลงกันไว้ แต่ถ้าคุณไม่ยอม ฉันเกรงว่าคุณจะไม่มีความสามารถชดใช้ ฉันจะเซ็น อาหลินที่เหลือก็ฝากนายด้วย วางใจเถอะ คุณแม่ครับ ในเมื่อเรื่องทุกอย่างจบแล้วผมขอ อยากไปเจอแม่แท้ๆเหรอ ครับ ถ้าลูกต้องการแม่ก็ไม่ห้ามหรอกนะ คุณแม่ อะไรกัน เห็นแม่เป็นคนยังไงฮะ เธอไม่ผิดหรอกนะ เธอเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเธอเปลี่ยนกลับ แม่ทุกคนน่ะ ก็รักลูกทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นล้วนทำเพื่อลูก แล้วเขาเองก็ได้รับโทษแล้วแม่น่ะ แยกกับลินซีมาตั้งหลายปี แต่ดูสิตอนนี้แม่ได้อยู่กับลูกทั้งสองคนของแม่แล้ว แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ลิงซีใช่ที่นี่หรือเปล่า อืม ไปกันเถอะ เธออาจจะอยู่บ้าน อืม แม่ ฉันพา อย่าเรียกฉันแบบนั้นเลย ฉันไม่คู่ควรกับคำนั้นหรอก แม่ ฉันพาเสี่ยวตงมาหานะ แล้วนี่ไม่คิดจะเชิญฉันเข้าบ้านเลยเหรอ เสี่ยวตง แม่ <laughs> หลิงซีฉันขอโทษนะ เสี่ยวตง ฉันขอโทษด้วยนะ สำหรับเรื่องทั้งหมด แม่ ฉันไม่ได้โทษแม่เลย แม่เองก็อย่าโทษตัวเองเลย ส่วนเรื่องอื่นก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเถอะ หลิงซีได้เจอกับคุณนายลู่แล้วใช่ไหม แล้วจะกลับไปอยู่กับเขาเมื่อไหร่ แล้วเรื่องของเสี่ยวตงล่ะว่ายังไง เรื่องย้ายฉันเข้าทะเบียนบ้านคงต้องรอให้หย่าจบซะก่อน เอ๊ะ หย่า ก็นั่นสิที่แท้จริง ก็ต้องหย่าเลย จะอยู่อย่างไรต่อกับครอบครัวขนาดนั้น แต่ช่างเถอะ เธอไม่จำเป็นต้องเกี่ยวอะไรกับครอบครัวนั้นหรอกนะ แล้วเสี่ยวตงล่ะ เขายังเป็นคนในครอบครัวลู่อยู่ไหม สถานะของผมยังคงเหมือนเดิม แต่คุณแม่จะประกาศออกไปว่าเราสองคนเป็นฝาแฝดกัน แต่ด้วยความเชื่องมงายของตระกูลเหอ จึงทำให้เราต้องพลัดพรากจากกัน ดีแล้วล่ะ ในเมื่อความจริงมันช่างขมขื่นขนาดนั้น ในเมื่อเป็นความต้องการของคุณนายลู่ ก็เอาตามนั้นแหละ เฮ้ย มีเรื่องกลุ้มใจเหรอ ไม่มีอะไร แค่เหนื่อยนิดหน่อยน่ะ ถ้าฉันย้ายออกไปแม่คงต้องอยู่คนเดียว ไม่มีทางหรอก ตระกูลเหอก็ถูกขับไล่ไปแล้ว ถ้าเรื่องของเสี่ยวตงหลุดออกไป ก็จะทำให้ตระกูลลู่รับมือลำบาก ตัวเธอเองก็ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ และไม่อยากบริหารบริษัท การที่ให้เสี่ยวตงทำหน้าที่นี้ต่อไปจึงเป็นทางที่ดีที่สุด เพราะแบบนี้จึงจำเป็นต้องประกาศออกไปว่าเธอเป็นฝาแฝดกัน ฉันเข้าใจว่าทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ส่วนแม่เสี่ยวตงบอกว่าจะดูแลเธออย่างดี แต่ว่าไม่คิดว่าเสี่ยวตงจะพูดแบบนั้น แม้ว่าสถานะผมยังเหมือนเดิม แต่ผมจะไม่เอาอะไรจากตระกูลลู่อีก ยกเว้นเรื่องของงานเท่านั้น แต่ยังไงซะเสี่ยวตงก็ไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือดฉันเดาว่าแม่เธอคงโอนหุ้นที่ได้คืนจากตระกูลเหอให้เธอ จากนั้นเขาก็คงโอน หุ้นส่วนตัวเพื่อช่วยให้เธอรักษาตำแหน่งประธานร่วมไว้ อันที่จริงแม่ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ เพราะฉันไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้วหลิงซีเธอเชื่อมั่นในความสามารถของเสี่ยวตงไหม แน่นอนฉันเชื่อ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันปฏิเสธการรับช่วงต่อของบริษัท เพราะฉันเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีถ้าอยู่ในมือเขา ในเมื่อเธอเชื่อมั่นในตัวเขา เมื่อเขาประสบความสำเร็จ เขาจะได้ส่วนแบ่งเป็นรางวัลสำหรับการทำงานหนักของเขา แล้วเขาจะรับไว้ไหม ทำไมเขาต้องปฏิเสธล่ะ ในเมื่อเขาสมควรที่จะได้รับมัน ข่าวบันเทิง ลูกเขยของตระกูลลู่ถูกไล่ออกจากบ้านสงสัยคือลูกสาวนอกสมรสถูกเปิดเผย พ่อบ้านลู่โทรหาเสี่ยวเหิงให้ฉันหน่อย ครับ คุณปู่เซินป๋อเย่ ครับคุณปู่ เสี่ยวเหิงฉันได้ข่าวเรื่องของผู้หญิงคนนั้น แกหาเจอแล้ว ใช่ครับ เจอตัวแล้ว แต่ไม่คิดจะพามาหาปู่เหรอ เจอกันแล้วก็จริง แต่เรื่องที่เข้าใจผิดนั้น ยังเคลียร์กันไม่รู้เรื่องเลยครับ รออีกสัก2-3 วันแล้วกันครับ ผมจะพาหลิงซีไปหานะ ดีแล้วล่ะ ในเมื่อเจอเธอแล้วก็รักษาเอาไว้ให้ดี อย่าปล่อยให้หลุดมือไปอีกล่ะ ปู่ไม่ต้องกังวลหรอกครับ มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก เฮ้อ อย่าดีแต่ปากแล้วกัน นี่เสี่ยวเหิงไหนๆก็เจอกันแล้ว เมื่อไหร่จะแต่งงานกันล่ะ ฉันอยากอุ้มหลาน ใจจะขาดแล้ว เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็พูดเรื่องนี้ล่ะครับ ไปได้ยินอะไรมาเหรอ ฮึ เสี่ยวเฉินบอกฉันว่าแฟนแกเป็นลูกสาวตระกูลลู่ที่ไม่ได้เลี้ยงอยู่ในบ้านเอง แต่แกกังวลกลัวว่าฉันจะไม่ชอบเลยไม่พามาสินะ ในเมื่อแฟนแกเป็นคนของตระกูลลู่แถมยังพัวพันกับแกมาตั้งหลายปี คนแก่อย่างฉันยังจะไม่ชอบอะไรอีก ตอนนี้คุณนายลู่ยังไม่หายดี ทำไมปู่ไม่รอให้เขาออกจากโรงพยาบาลก่อนล่ะครับ จะได้นัดเจอกันทั้งสองครอบครัวพร้อมกัน เฮ้อ อยากแต่งจนตัวสั่นจนต้องให้ฉันออกหน้าให้ สมกับเป็นคุณปู่ของผมจริงๆ รู้ใจผมชะมัด เฮ้อ ถ้าแกนัดแนะทางนั้นได้แล้ว ที่เหลือก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันเอง ผู้เฒ่าเซินต้องการผมแม่ ดูเหมือนว่าใครบางคนจะรอไม่ไหว แม่คะ อย่าล้อกันสิคะ โอเค โอเค แม่ไม่แซวหนูแล้วจ้ะ เอาล่ะ ถึงนั้นเหินจะดูดีทั้งรูปร่างหน้าตา แต่นั้นไม่สำคัญหรอก สิ่งสำคัญคือเขาต้องจริงใจต่อลูก เพียงสิ่งนี้เท่านั้นที่สำคัญที่สุด ลูกจ๊ะ แม่น่ะ ไม่ได้หวังสิ่งใด แม่แค่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุขเท่านั้น ในเมื่อนันเหินคือคนที่ลูกเลือก แม่ก็เชื่อว่าสายตาของลูกต้องดีกว่าแม่ แม่คะ ไม่ใช่แค่หนูหรอกนะ ที่จะมีความสุข พวกเราทุกคนต่างก็มีความสุข